JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ ก็มาพบกันกับคุณแนทอีกแล้วค่ะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ สำหรับการเรียนนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ในครั้งนี้นะคะ ก็จะพิเศษกว่าครั้งที่ผ่านมาเลยนะคะเด็กๆเพราะว่าเนื่องจากวันนี้นะคะ จะเป็นการเรียนรู้นะคะ นอกจากหนังสือเรียนของเรานั่นเอง เนื่องจากในหนังสือเรียนของเรานะคะ เราเนี่ยได้เรียนจบบทกันไปแล้วนะคะ แต่ก็จะมีหน้าแบบฝึกหัดบางหน้านะคะ ที่เราต้องทำร่วมกันในชั้นเรียนเนาะ วันนี้นะคะคุณนัทก็เลยเอาความรู้เพิ่มเติมนะคะ นอกหนังสือเรียนมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันในวันนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยคุณนัทก็จะเอาในเรื่องของเล่นและของใช้นะคะ มาสอนนักเรียนนั่นเองค่ะ ซึ่งหน่วยการเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของเล่นแล้วก็ของใช้ที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ มีทั้งหมด 3 หัวข้อนั่นเองค่ะเด็กๆ ซึ่งหัวข้อแรกนะคะก็จะเป็นของเล่นและของใช้รอบตัวนะคะ ส่วนหัวข้อที่2นะคะก็จะเป็นวัสดุที่ใช้ทำของเล่นและก็ของใช้นั่นเอง ส่วนหัวข้อสุดท้ายนะคะ ในเรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้เนาะนั่นก็คือการจัดกลุ่มวัสดุโดยใช้สมบัติของวัสดุนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ ในหัวข้อของเล่นและของใช้รอบตัวเราเนาะเด็กๆนะคะ ก็ควรแยกให้ได้ก่อนนะคะว่าของเล่นนะคะมีลักษณะเป็นแบบใดนะคะ แล้วก็ของใช้เนี่ยมีลักษณะเป็นแบบใดนะคะ เหมือนภาพตัวอย่างเลยนะคะ ที่คุณนายกตัวอย่างมาให้เด็กๆนะคะ เช่นของใช้ก็จะเป็นจำพวกรองเท้า เก้าอี้ แก้วน้ำอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็คือของที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองนะคะ ส่วนของเล่นเนี่ยก็จะเป็นสิ่งของนะคะ ที่เวลาที่นักเรียนเล่นนะคะ ก็ทำให้รู้สึกเพลิดเพลินเนาะไม่ว่าจะเป็นของเล่นนะคะ ที่เป็นพลาสติกหรือว่าที่เป็นไม้นั่นเอง ต่อมานะคะเด็กๆเดี๋ยวเราจะมาขึ้นนะคะ ในหัวข้อที่1ก่อนนะคะ นั่นก็คือของเล่นและของใช้รอบตัวเรานั่นเองนะคะเขาบอกว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราได้ทำกิจกรรมต่างๆมากมายเลยนะคะ นักเรียนก็มาโรงเรียนเพื่อเรียนหนังสือนะคะ แล้วก็หรือว่าเล่นกับเพื่อนๆเนาะเมื่อกลับไปถึงบ้านนะคะ นักเรียนก็จะได้ทำกิจกรรมร่วมกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ร่วมกับพี่หรือว่าน้องของเรานะคะในการทำกิจกรรมต่างๆนั่นเองนะคะเห็นภาพตัวอย่างไหมคะเด็กๆนะคะภาพตัวอย่างซ้ายมือนะคะก็จะเป็นกิจกรรมนะคะที่ทำร่วมกันกับครอบครัวเนาะไม่ว่าจะเป็นการไปนั่งเล่นนะคะในสวนสาธารณะเนาะหรือว่าจะเป็นการไปปั่นจักรยานนะคะกับครอบครัวนั่นเองนะคะซึ่งในชีวิตประจำวันของนักเรียนแต่ละคนนะคะนักเรียนก็ได้ทำกิจกรรมต่างๆมากมายอยู่แล้วล่ะนะคะไม่ใช่ทำแค่กิจกรรมที่บ้านนะคะแต่ว่าเวลาที่นักเรียนมาโรงเรียนเนี่ยนักเรียนก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆเนาะไม่ว่าจะเป็นการเรียนหนังสือนะคะการเล่นในเวลาว่างร่วมกับเพื่อนๆนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างนะคะเด็กๆในการทำกิจกรรมนะคะร่วมกับเพื่อนๆที่โรงเรียนนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นการเรียนหนังสือเนาะเหมือนที่คุณนายบอกไปเมื่อกี้นะคะหรือว่าการเล่นนะคะร่วมกันกับเพื่อนๆนั่นเองนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมนะคะที่นักเรียนเนี่ยได้ทำร่วมกับเพื่อนๆที่โรงเรียนแล้วก็ในชั้นเรียนนั่นเอง ต่อมานะคะเด็กๆเดี๋ยวเรานะคะมาเรียนรู้นะคะความหมายของของเล่นแล้วก็ของใช้ไปพร้อมๆกันนะคะของเล่นนะคะเขาบอกว่าของเล่นเนี่ยคือสิ่งของใดๆนะคะที่นักเรียนเนี่ยใช้เล่นเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะแล้วก็มีความสุขตัวอย่างนะคะเช่นตัวต่อตุ๊กตาหรือว่าจะเป็นของเล่นต่างๆนะคะเป็นเครื่องดนตรีต่างๆเนี่ยก็ล้วนแต่เป็นสิ่งนะคะที่ทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดความสนุกสนานนะคะในการเล่นทั้งหมดเลยนะคะนี่ก็คือความหมายของของเล่นนั่นเองนะคะเหมือนภาพตัวอย่างนะคะที่คุณนายกตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ดูนะคะนั่นก็คือการที่เด็กนะคะได้เล่นของเล่นนั่นเองนะคะคุณนายเชื่อว่าเด็กๆนะคะทุกคนเนี่ยเวลาได้เล่นของเล่นนะคะก็จะมีความสุขและก็สนุกสนานเนาะซึ่งบางคนนะคะก็นำของเล่นนะคะมาเล่นที่โรงเรียนนะคะแล้วก็เล่นร่วมกันกับเพื่อนๆเนาะเพื่อให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านขวามือกันนะคะ ความหมายของของใช้นะคะเขาบอกว่าของใช้เนี่ยคือสิ่งของต่างๆนะคะที่สามารถนำไปใช้งานได้นะคะยกตัวอย่างเลยเช่นเสื้อผ้ารองเท้านะคะกรรไกรเก้าอี้หรือแม้กับโทรศัพท์เคลื่อนที่นั่นเองนะคะ เด็กเห็นไหมคะว่าของเล่นนะคะแล้วก็ของใช้เนี่ย มีความหมายที่แตกต่างกันเลยนะคะคุณแนสรุปง่ายๆอีกรอบนึงนะคะของเล่นเนี่ยก็คือสิ่งของต่างๆนะคะที่นักเรียนเนี่ยใช้เล่นเพื่อความเพลิดเพลินแล้วก็สนุกสนานนั่นเองส่วนของใช้นะคะก็คือสิ่งของต่างๆนะคะที่เราสามารถนำไปใช้งานแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตประจำวันเลยนะคะ นอกเหนือจากสิ่งที่คุณแนทยกตัวอย่างมาให้เด็กๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจานช้อนนะคะ เก้าอี้หรือว่าโต๊ะต่างๆนั่นเองนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นของใช้นะคะ ดังเช่นรูปภาพตัวอย่างนะคะ แม่ประกอบอาหารเห็นไหมคะ ของใช้ของแม่นะคะก็จะเป็นหม้อนะคะ เป็นเตาแก๊สนะคะ หรือว่าจะเป็นทัพพีนั่นเองนะคะ ซึ่งสิ่งของต่างๆเหล่านี้นะคะล้วนไปใช้งานในชีวิตประจำวันได้หมดเลยนะคะ หลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้ความหมายของของเล่นแล้วก็ของใช้กันไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณแนทก็มีวิธีการนะคะ ดูแลของเล่นนะคะ แล้วก็วิธีการเล่นมาให้เด็กๆได้ทราบกันด้วยนะคะ เขาบอกว่าการรู้นะคะวิธีการเล่นของเล่นแล้วก็ของใช้เนี่ยก็จะช่วยให้ของเล่นแล้วก็ของใช้ของนักเรียนนะคะ มีอายุการใช้งานได้นานมากยิ่งขึ้นนะคะ และก็ยังช่วยให้เราเนี่ยรู้จักการประหยัดนะคะ เล่นแล้วก็ใช้สิ่งของต่างๆอย่างคุ้มค่าด้วยนะคะ เหมือนรูปภาพตัวอย่างนะคะ ที่คุณแอดยกตัวอย่างมาให้เนี่ย ถ้าเด็กๆนะคะไม่รู้วิธีการเล่นของเขานะคะ อย่างถูกวิธีแล้วก็ เล่นอย่างไม่ระมัดระวังนะคะ ของเล่นของนักเรียนนะคะ ก็จะมีอายุการใช้งานที่น้อยขึ้นนะคะ จากที่เขานะคะจะเล่นได้นานนะคะ ถ้านักเรียนไม่ระมัดระวังในการเล่นเลย แล้วก็ไม่รู้จักวิธีการเล่นเลยเนี่ย ของเล่นของนักเรียนแต่ละชิ้นนะคะ ก็จะมีอายุการใช้งานที่ไม่ทนทานและก็น้อยนั่นเองค่ะ ของใช้ก็เหมือนกันนะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆเนี่ยนำไปใช้อย่างไม่ถูกวิธีนะคะ คุณภาพในการใช้งานของเขานะคะ ก็จะเสื่อมสภาพลงนะคะ แล้วก็จะมีการใช้งานที่สั้นลงนั่นเองค่ะ เด็กๆคะหลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้ในหัวข้อที่1กันไปแล้วเนาะในเรื่องของเล่นนะคะ แล้วก็ของใช้รอบตัวนะคะเราก็ได้ทราบความหมายแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นความหมายของของเล่นคืออะไร แล้วก็ของใช้คืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นในหัวข้อที่2กันต่อเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่อง วัสดุนะคะที่ใช้ทำของเล่นและของใช้นั่นเองนะคะเขาบอกว่ารอบตัวของเรานะคะเด็กๆจะมีของเล่นแล้วก็ของใช้อยู่มากมายเลยนะคะ ซึ่งของเล่นแล้วก็ของใช้ต่างๆเหล่านี้สามารถทำมาจากวัสดุที่แตกต่างกันนะคะ เราสามารถเรียกสิ่งที่นำมาทำเป็น เราสามารถเรียกวัสดุนะคะที่นำมาทำเป็นของเล่นแล้วก็ของใช้ว่าวัสดุนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ผ้าหนังพลาสติกนะคะ จึงจัดเป็นวัสดุที่นำมาใช้ทำของเล่นแล้วก็ของใช้นั่นเองนะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะที่คุณแนทนำมาเป็นความรู้เพิ่มเติมของนักเรียนนะคะ ก็จะสอดคล้องนะคะกับเรื่องในหนังสือเรียนของเราเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องวัตถุและก็วัสดุในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะเด็กๆว่าวัสดุนะคะที่ใช้ทำของเล่นแล้วก็ของใช้เนี่ยมีวัสดุอะไรบ้างนะคะแล้วก็แตกต่างกันอย่างไรเนาะซึ่งแน่นอนค่ะเด็กๆว่าวัสดุแต่ละชนิดนะคะที่นำมาทำเป็นของเล่นแล้วก็ของใช้เนี่ยต้องแตกต่างกันอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็การใช้งานของเขาเนี่ยก็จะมีการใช้งานที่แตกต่างกันออกไปนะคะเช่นพลาสติกเนี่ยก็ไม่สามารถนำมาใช้งานนะคะกับสถานะที่มีความร้อนได้เนาะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันต่อไปนะคะ เด็กๆคะ คุณแอนได้บอกเด็กๆกันไปแล้วใช่ไหมคะว่าสิ่งของรอบตัวของเราเนี่ยมีทั้งของเล่นนะคะแล้วก็ของใช้นะคะซึ่งของเล่นแล้วก็ของใช้ต่างๆเนี่ยก็ทำมาจากวัสดุที่หลากหลายชนิดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไม้นะคะพลาสติกผ้าแก้วยางอิฐหินกระดาษหรือว่าโลหะนะคะเหมือนรูปภาพตัวอย่างนะคะที่คุณนายยกตัวอย่างมาให้เด็กๆดูนะคะด้านซ้ายมือของคุณแอนนะคะก็จะเป็นภาพของใช้เนาะซึ่งเป็นเก้าอี้นะคะซึ่งในรูปภาพนี้นะคะเก้าอี้ของคุณแนทเนี่ยก็ทำมาจากไม้นั่นเองนะคะเด็กๆทราบไหมคะว่าเก้าอี้เนี่ย อาจจะทำมาจากวัสดุชนิดอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นพลาสติกนะคะเป็นเก้าอี้ผ้าก็มีนะคะหรือว่าจะเป็นเก้าอี้ยางก็มีนะคะเก้าอี้หินก็มีนะคะโลหะก็มีนะคะซึ่งจะมีแตกต่างกันออกไปเลยนะคะนักเรียน สิ่งของนะคะหรือว่าวัตถุชนิดหนึ่งเนี่ยสามารถทำมาจากวัสดุหลากหลายชนิดเลยนะคะนี่ก็คือเป็นภาพตัวอย่างนะคะเก้าอี้ที่ทำมาจากไม้เนาะซึ่งนอกเหนือจากไม้แล้วนะคะเก้าอี้ก็สามารถทำมาจากวัสดุชนิดอื่นได้นะคะแล้วก็การใช้งานของเขาเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะเด็กๆรวมไปถึงความทนทานด้านการใช้งานด้วยนะคะ ถ้าจะเป็นไม้นะคะก็จะมีการใช้งานที่ทนทานมากขึ้นในระดับหนึ่งนะคะซึ่งแตกต่างจากเก้าอี้พลาสติกใช่ไหมลูกซึ่งเก้าอี้พลาสติกนะคะก็มีการใช้งานนะคะที่แตกต่างกันออกไปนั่นเอง ต่อมานะคะในด้านขวามือของคุณแนทนะคะก็จะเป็นของเล่นนะคะซึ่งเป็นเครื่องบินของเล่นนั่นเองนะคะเครื่องบินของเล่นในรูปภาพเนี่ยเขาทำมาจากวัสดุนะคะที่เป็นพลาสติกนั่นเองนะคะเด็กๆซึ่งของเล่นแต่ละชนิดเนี่ยส่วนมากนะคะก็จะเป็นพลาสติกนะคะหรือว่าจะเป็นของเล่นแบบ วัสดุที่ทำมาจากผ้านะคะวัสดุที่ทำมาจากยางก็มีนะคะแต่เขานะคะ ก็จะเลือกประเภทนะคะนักเรียนในการนำมาทำเป็นของเล่นชนิดนั้นๆเนาะ ส่วนมากนะคะ วัสดุที่เป็นโลหะนะคะหรือว่าอิฐหรือว่าหินเนี่ยก็จะไม่นิยมทำมาเป็นของเล่นนะลูกนะอันนี้ก็จะมีในส่วนน้อยนะคะส่วนมากของเล่นหลักๆเลยนะคะก็จะทำมาจากพลาสติกนะคะทำมาจากยางหรือว่าทำมาจากผ้านั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะมีความทนทานแล้วก็การใช้งานที่แตกต่างกันออกไปนะลูกเนาะ เด็กๆคะนอกจากของเล่นนะคะแล้วก็ของใช้รอบตัวเรานั้นน่ะ อาจทำจากวัสดุเพียงชนิดเดียวนะคะแต่ว่าของเล่นหรือว่าของใช้บางสิ่งนะคะก็อาจทำจากวัสดุหลากหลายชนิดเลยประกอบกันนะคะเหมือนที่คุณแอดนำภาพนะคะมายกตัวอย่างให้นักเรียนดูเห็นไหมลูก ด้านซ้ายมือนะคะก็จะเป็นภาพของเล่นเนาะนะคะนั่นก็คือลูกบอลนะคะทำมาจากยางนั่นเองนะคะในลูกบอลลูกนี้นะลูกนะอาจจะไม่ได้ทำมาจากยางแค่ชนิดเดียวนะคะอาจจะทำมาจากพลาสติกประกอบกันด้วยนะคะซึ่งอาจจะมีของเล่นหลากหลายอย่างเลยล่ะนะคะที่สามารถทำมาจากวัสดุหลากหลายชนิดนะคะนอกเหนือจากลูกบอลนะคะก็อาจจะเป็นรถบังคับนะคะนักเรียนที่ต้องทำมาจากพลาสติกนะคะทำมาจาก โลหะบางชนิดนะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างนะลูกนะของเล่นนะคะส่วนด้านขวามือของคุณแนทนะคะก็จะเป็นของใช้นั่นเองนะคะซึ่งวันนี้คุณแนทก็ยกตัวอย่างพัดลมมานะคะซึ่งพัดลมในภาพเนี่ยก็จะทำมาจากพลาสติกนะคะแล้วก็โลหะประกอบกันนั่นเองเห็นไหมคะเด็กๆว่าวัตถุชนิดหนึ่งนะคะก็สามารถทำมาจากวัสดุได้หลากหลายชนิดเลยนะคะนอกเหนือจากพัดลมนะคะก็ยังมี ของใช้อื่นๆอีกมากมายนะลูกนะไม่ว่าจะเป็น โต๊ะนะคะหรือว่าเก้าอี้เนี่ยซึ่งโต๊ะนะคะบางตัวก็ทำมาจากไม้นะคะประกอบด้วยโลหะบางชนิดนะคะซึ่งแล้วแต่เขาจะออกแบบกันออกมานะลูกนะแล้วก็การใช้งานของเขานะคะก็จะมีความทนทานนะคะแล้วก็การใช้งาน บางสิ่งอาจจะใช้งานเหมือนกันนะลูกนะแต่ว่าทำมาจากวัสดุที่แตกต่างกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปศึกษากันอีกรอบหนึ่งนะคะในการจัดกลุ่มนะคะโดยใช้สมบัติของวัสดุนะคะ หลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้2หัวข้อใหญ่กันไปแล้วเนาะนั่นก็คือหัวข้อของเล่นนะคะแล้วก็ของใช้รอบตัวนะคะทำให้เราทราบถึงความหมายเนาะของของเล่นของใช้นะคะแล้วก็หัวข้อที่2เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องวัสดุนะคะที่ใช้ทำของเล่นแล้วก็ของใช้นั่นเองส่วนหัวข้อที่3นะคะที่เราจะมาขึ้นกันในวันนี้นั่นก็คือการจัดกลุ่มวัสดุนะคะโดยการใช้สมบัติของวัสดุนั่นเองนะคะเขาบอกว่าวัสดุนะคะที่ใช้ทำของเล่นแล้วก็ของใช้เนี่ยมีมากมายหลากหลายชนิดเลยนะคะซึ่งวัสดุแต่ละชนิดนะคะอาจจะมีสมบัติที่สังเกตได้นะคะทั้งเหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันนั่นเองค่ะเด็กๆเช่นสีนะคะความนุ่มความแข็งนะคะมีลักษณะผิวที่ขรุขระนะคะเรียบนะคะมีสีที่ใสหรือว่าขุ่นนั่นเองนะคะหรือว่า สมบัติของวัสดุบางชนิดนะคะ ก็สามารถยืดหดได้นะคะ หรือว่าบิดงอได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณนายก็จะลองพาเด็กๆนะคะ มาจัดกลุ่มนะคะ โดยการใช้สมบัติของวัสดุนั่นเองเด็กๆดูนะคะ ภาพตัวอย่างของคุณแนทด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นภาพยางเนาะเอาไว้รัดของนะคะ ซึ่งยางนะคะ สมบัติของเขานะคะก็ต้องยืดนะคะ ยืดหยุ่นได้อยู่แล้วแหละ สามารถดึงได้นะคะ หรือว่า บิดงอได้นั่นเองนะคะ นี่ก็คือสมบัติพิเศษของวัสดุที่เป็นยางนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆในการที่เขาเอามาจัดกลุ่มนะคะ ในรูปด้านซ้ายมือที่เป็นยางรัดเนาะเขาไม่ได้จัดกลุ่มนะคะ โดยการใช้สีนะลูกนะ แต่ว่าเขาจัดกลุ่มนะคะ โดยการใช้สมบัติของวัสดุที่เป็นยาง นั่นก็คือสามารถยืดหยุ่นได้นะคะ หรือว่ายืดหดหรือว่าบิดงอได้นั่นเองนะคะ ซึ่งแต่ละสีเห็นไหมลูกเขาแตกต่างกันนะคะ เขาจะใช้สมบัติวัสดุนะคะ ในกลุ่มใหญ่มาจัดจำแนกนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะในด้านขวามือของคุณแนทนะคะ ก็จะเป็นภาพรองเท้านะคะ ซึ่งรองเท้าคู่นี้ทำมาจากวัสดุหลากหลายชนิดเลยนะคะ แต่ว่าในการใช้สมบัติของการจัดกลุ่มของเขานะคะ นักเรียนดูตรงพื้นรองเท้าของเขาค่ะ พื้นรองเท้าของเขานะคะทำมาจากวัสดุที่เป็นยางนั่นเอง เห็นไหมคะเด็กๆเวลาเราเอามาจัดนะคะ ในการจัดกลุ่มของวัสดุเนี่ย เราก็สามารถนะคะนำมาจัดในกลุ่มเดียวกันกับยางรัดของได้นะคะ โดยที่เราเนี่ยอาจจะไม่ระบุเนาะในส่วนของตัวรองเท้านะคะที่เป็นผ้านั่นเองนะคะ ถ้าเราจัดกลุ่มนะคะ โดยการใช้ยางรัดเนาะซึ่งเป็นวัสดุที่เป็นยางนะคะ แล้วก็ ใต้พื้นรองเท้านะคะ ที่เป็นยางด้วยเช่นกันเนี่ย เราก็สามารถนะคะนำมาจัดกลุ่มนะคะ เป็นวัสดุกลุ่มเดียวกันได้เนาะ เพราะว่ายางนะคะไม่มีวัสดุอื่นๆที่มาประกอบและ เช่นผ้าเนี่ยก็ไม่มีนะคะ ฉะนั้นเวลาเขาเอามาจัดกลุ่มใหญ่เนี่ยก็สามารถนำรองเท้าแล้วก็ยางรัดของนะคะเด็กๆมาจัดในกลุ่มเดียวกันได้เนาะ เพราะว่าเป็นวัสดุที่ทำมาจากยางเหมือนกันนะคะ เด็กๆคะเขาบอกว่านอกจากที่เรานะคะจะจัดกลุ่มวัสดุเนาะโดยการใช้สมบัติของวัสดุได้แล้วนะคะ เวลาที่เราเลือกวัสดุนะคะในการผลิตของเล่นนะคะ หรือว่าของใช้เนี่ยเราก็ควรคำนึงถึงสมบัติของวัสดุที่เหมาะสมกับการใช้งานด้วยนะคะ เพื่อให้ได้สิ่งของที่มีคุณภาพแล้วก็ใช้งานได้ดีเนาะซึ่งอันดับแรกเลยนะคะเด็กๆในการที่เราจะ เลือกวัสดุนะคะในการผลิตสิ่งของเนี่ยนักเรียนต้องคำนึงเลยนะคะอันดับแรกนั่นก็คือคุณภาพนะคะแล้วก็การใช้งานที่ยาวนานนั่นเองนะคะเหมือนภาพตัวอย่างที่คุณนายกตัวอย่างมาให้นักเรียนนะคะด้านซ้ายมือเนี่ยในการผลิตกระจกหน้าต่างนะคะนักเรียนก็ต้องควรเลือกสิ่งของนะคะ หรือว่าวัสดุเนี่ย ในการผลิตเนี่ยที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็ทนต่อการใช้งานด้วยนะคะเห็นไหมคะเด็กๆกระจกมันเป็นแก้วเนาะเวลาเราจะเลือกแก้วนะคะในการมาผลิตกระจกเนี่ยนักเรียนก็ต้องเลือกแก้วนะคะที่มีความทนทานเนาะทนต่อสภาพอากาศนะคะทนต่อ สภาพการใช้งานที่ยาวนานเนาะเวลาเรา ใช้กระจกหน้าต่างของบ้านเรานะคะเด็กๆนักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่ากระจกหน้าต่างของบ้านเราเนี่ย จะไม่ค่อยได้เปลี่ยนเลยเนาะถ้าไม่ได้เกิดความชำรุดจริงๆนะคะฉะนั้นเนี่ยวัสดุที่เขาเอามาผลิตเนี่ยเขาก็ต้องคำนึงด้วยนะคะนักเรียนอันดับแรกเลยว่ามันต้องทนทานต่อสภาพการใช้งานนะคะไม่ว่าจะเป็นสภาพ อากาศเนาะที่จะโดนฝนโดนลมอย่างเงี้ยนะคะนี่ก็คือตัวอย่างนะคะต่อมาด้านขวามือนะคะก็จะเป็น วัตถุเนาะที่เป็นกระดานนะคะในการเลือกวัสดุนะคะที่จะมาผลิตเขาเนี่ย ก็ต้องคำนึงด้วยนะคะว่าสิ่งของนั้นนะคะต้องทนทานนะคะมีความแข็งแรงแล้วก็สามารถเขียนได้และก็ลบได้นั่นเองนะคะนี่ก็คือการเลือกวัสดุเนาะในการผลิตนะคะเป็นของเล่นแล้วก็ของใช้นั่นเอง ต่อมาค่ะนักเรียน นักเรียนทราบไหมคะว่าวัสดุนะคะที่นำมาทำเป็นของเล่นแล้วก็ของใช้เนี่ยมีหลากหลายชนิดเลยเหมือนที่คุณแนทบอกไว้เมื่อข้างต้นแล้วใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นผ้ายางโลหะกระดาษนะคะซึ่งวัสดุแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีสมบัติที่แตกต่างกันนะคะเช่นผ้าเนี่ยเขาก็จะมีสมบัตินะคะในความพิเศษของเขานั่นก็คือมีความอ่อนนุ่มนะคะส่วนยางสมบัติพิเศษของเขาเลยก็สามารถยืดหรือว่าหดได้นะคะซึ่งคุณแนทก็ได้บอกเด็กๆไปแล้วเนาะ ส่วนวัสดุนะคะที่เป็นประเภทโลหะเนี่ยก็จะมีความแข็งนะคะดังนั้นเขาบอกว่าในการผลิตของเล่นนะคะหรือว่าของใช้ต่างๆเนี่ยผู้ผลิตนะคะจึงเลือกใช้วัสดุให้เหมาะสมตามสมบัติของวัสดุชนิดนั้นๆนะคะเพื่อให้ได้ของเล่นแล้วก็ของใช้ที่มีคุณภาพแล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างทนทานนะคะหรือว่าใช้งานได้สะดวกเหมาะสมกับการใช้งานนั้นๆนั่นเองนะคะเหมือนที่คุณนายกตัวอย่างมาให้นักเรียนเลยนะคะนั่นก็คือภาพ สมุดบันทึกนะคะหรือว่า สมุดเขียนหรือว่ากระดาษรายงานของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งสมุดบันทึกเนี่ยก็จะทำมาจากกระดาษนะคะ เนื่องจากกระดาษนะคะเป็นวัสดุที่มีผิวเรียบนะคะ เวลาใช้งานนะคะจึงสามารถเขียนหรือว่าจดบันทึกได้นั่นเองนะคะ นี่ก็คือสมบัตินะคะของวัสดุที่เป็นกระดาษนะคะ เขาก็จะนำมาใช้ในการผลิตเป็นสมุดนะคะ เป็นหนังสือหรือว่าเป็น สิ่งที่จดบันทึกต่างๆนะคะ ซึ่งวัตถุชนิดอื่นๆเนี่ยก็ไม่สามารถนำมาผลิตเป็นสมุดได้แล้วนะคะ ดังนั้นนะคะในการเลือกวัสดุนำมาผลิตวัตถุหรือว่าสิ่งของต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องคำนึงถึงการใช้งานด้วยนะคะ นักเรียนว่าเหมาะสมหรือเปล่าหรือว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่านะคะ ภาพตัวอย่างต่อมานะคะก็จะเป็นของเล่นเนาะซึ่งของเล่นนี้นะคะก็จะเป็นตุ๊กตานั่นเองค่ะเด็กๆซึ่งคุณนายคิดว่าเด็กๆทุกคนนะคะน่าจะคุ้นกับของเล่นนะคะซึ่งของเล่นทุกชนิดเนี่ยบางชนิดนะคะที่เป็นตุ๊กตานะคะเด็กๆส่วนมากเขาจะทำมาจากผ้านั่นเองนะคะซึ่งผ้าเนี่ยจะเป็นวัสดุนะคะที่มีสมบัติของความอ่อนนุ่มนะคะเวลาที่เราสัมผัสแล้วนะคะก็จะทำให้เรารู้สึกนุ่มนะคะ ยกตัวอย่างนะคะเช่นตุ๊กตาหมีนะคะเด็กๆที่เราชอบกอดเนาะหรือว่าจะเป็น ของใช้นะคะที่เป็นผ้านั่นคือผ้าเช็ดตัวหรือว่าจะเป็นสิ่งของต่างๆนะคะที่เป็นผ้าเนี่ยสมบัติของเขาก็จะมีความอ่อนนุ่มนั่นเองนะคะเวลาเราเอามาสัมผัสเนี่ยเราก็จะรู้สึกอะไรคะนักเรียนรู้สึก ไม่เสียดสีกับผิวเนาะเวลาเราเอามากอดหรือว่าเอามาเช็ดตัวนะคะนี่ก็คือสมบัติพิเศษนะคะของวัสดุที่ทำมาจากผ้านั่นเองส่วนด้านล่างนะคะก็จะเป็นประเภทของใช้เนาะซึ่งของใช้นี้นะคะก็จะเป็นช้อนกับส้อมนั่นเองซึ่งช้อนกับส้อมนะคะเขาก็จะทำมาจากโลหะนะคะเนื่องจากการใช้งานของเขานะคะต้องมีความแข็งแรงนะคะแล้วก็ทนทานต่อการใช้งานด้วยนะคะดังนั้นวัสดุนะคะที่เขานำมาผลิตเนี่ยก็จะเป็นโลหะนะคะหรือว่าสแตนเลสนั่นเอง การใช้งานที่มีความทนทานแล้วก็ความแข็งแรงนะคะนักเรียนส่วนมากเนี่ย จะใช้ในการ ที่เป็นสิ่งของเครื่องใช้นะคะไม่ว่าจะเป็นหม้อเนาะเป็นจานเป็นช้อนเป็นส้อมนะคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ สำหรับภาพนี้นะคะเด็กๆก็จะเป็นภาพตัวอย่างเนาะที่คุณแนทหามาให้เด็กๆดูนะคะนั่นก็คือ การจัดกลุ่มวัสดุนะคะโดยใช้สมบัติของวัสดุนั่นเองนะคะซึ่งเรากำลังเรียนอยู่ในหัวข้อที่3นั่นเองเนาะเขาบอกว่าวัสดุแต่ละชนิดนะคะที่ใช้ทำของเล่นแล้วก็ของใช้เนี่ยอาจจะมีสมบัตินะคะที่เหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันก็ได้นะคะซึ่งสามารถนำมาใช้เป็นเกณฑ์ในการจัดกลุ่มวัสดุได้ดังนี้นะคะภาพอาจจะเล็กไปนิดนึงนะคะเด็กๆแต่ว่าคุณแนนนะคะหาภาพนี้มาให้เด็กๆดูนะคะเพื่อที่จะสรุปแล้วก็ให้เด็กๆได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ สมบัติของวัสดุชนิดแรกเลยนั่นก็คือสีนะคะเด็กๆเราก็สามารถใช้สีเนี่ยในการจัดหรือว่าแบ่งกลุ่มได้นะคะ เช่น สิ่งของนะคะอาจจะมีสีแดง สีเหลือง สีน้ำเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของเล่นเนาะเราก็สามารถนำสีนะคะ มาใช้ในการจัดกลุ่มนะคะ ในสมบัติของวัสดุได้เนาะ ต่อมาค่ะ สมบัติชนิดต่อมานะคะ นั่นก็คือความแข็งความนุ่มนั่นเองค่ะเด็กๆซึ่งของเล่นนะคะ ถ้าสมมติว่าเราจัดกลุ่มของเล่นเนาะเราก็สามารถจัดกลุ่มได้ว่าของเล่นชนิดนี้นะคะ มีความแข็งของเล่นชนิดนี้มีความนุ่มนะคะ เหมือนภาพตัวอย่างเนี่ยของเล่นที่เป็นโรบอทนะคะ หรือว่าหุ่นยนต์เนี่ยก็จะมีความแข็งเนาะส่วนตุ๊กตาหมีนะคะ ที่เขาทำมาจากวัสดุที่เป็นผ้าเนี่ยก็จะมีความนุ่มนะคะ ดังนั้นนะคะ ความแข็งความนุ่มเนี่ยจึงสามารถนำมาจัดกลุ่มนะคะ ในสมบัติของวัสดุได้นั่นเอง ต่อมาค่ะเด็ก สมบัติในหัวข้อที่3นะคะ นั่นก็คือพื้นผิวนั่นเองนะคะ บางครั้งนะคะ สิ่งของเครื่องใช้เนี่ยก็อาจจะมีลักษณะพื้นผิวที่ขรุขระนะคะ หรือว่าผิวเรียบ เหมือนที่คุณแอนได้ยกตัวอย่างนะคะ ของเครื่องใช้นั่นก็คือกระดาษไปแล้วเนาะว่ากระดาษเนี่ยทำมาจากวัสดุที่เป็น กระดาษนะคะแล้วก็มีผิวเรียบเหมาะสมแก่การใช้งานของเขานะคะ ซึ่ง ของเครื่องใช้บางชนิดนะคะ ก็อาจจะมีลักษณะที่ขรุขระนั่นเอง ดังนั้นนะคะ พื้นผิวจึงเป็นคุณสมบัติหนึ่งนะคะ ในการจำแนกวัสดุนั่นเองนะคะ มีกี่ข้อแล้วลูก 1 2 3 แล้วนะคะ ต่อมาค่ะ หัวข้อที่4นะคะ นั่นก็คือลักษณะความขุ่นนะคะ แล้วก็ใสนั่นเองนะคะ ซึ่งความขุ่นใสเนี่ยก็จะมีใน สมบัติของวัสดุบางประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโลหะ หรือว่าสแตนเลสเนาะ ถ้าความใสนะคะก็อาจจะเป็นแก้วนะคะ แก้วบางชนิดที่เป็นความใสเนาะ อันนี้ก็ สามารถนำมาจำแนกนะคะ ในสมบัติของวัสดุได้นะคะ ซึ่งสมบัติของความใสและก็ความขุ่นเนี่ยบางสิ่งของนะคะก็อาจจะมีการยอมให้แสงผ่านได้เนาะแล้วก็การยอมให้แสงผ่านไม่ได้นะคะ อันนี้เราก็จะเรียนเจาะลึกกันไปอีกครั้งหนึ่งนะลูกนะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ ต่อมาค่ะ ในหัวข้อต่อมานะคะ นั่นก็คือความ ยืดหดได้นะคะ สมบัติของวัสดุนะคะที่เป็น พลาสติกหรือว่าที่เป็นยางเนี่ยก็อาจมีความแตกต่างกันออกไปนะลูกนะ เช่นตัวอย่างนะคะที่คุณนายกมาให้เนาะ ลูกบอลพลาสติกนะคะเขาก็อาจจะยืดหรือว่าหดตัวได้เนาะส่วนสิ่งของเครื่องใช้นะคะที่เป็นพวกแก้วอย่างเงี้ยอาจจะ ยืดไม่ได้นะคะ หรือว่าหดตัวไม่ได้เลย ดังนั้นนะคะ ความยืดหดเนี่ยจึงกลายเป็นคุณสมบัตินะคะ ในการแยกวัสดุอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ ต่อมานะคะ คุณสมบัติสุดท้ายนะคะในการแยกวัสดุเนาะนั่นก็คือความบิดงอนะคะ สิ่งของบางอย่างอาจจะบิดงอได้นะคะ แล้วก็สิ่งของบางอย่างเนี่ยอาจจะบิดงอไม่ได้นั่นเองนะคะ ซึ่งคุณสมบัตินี้นะคะก็นำมา จำแนกนะคะในสมบัติของวัสดุได้นั่นเองนะคะ มีกี่ข้อเอ่ย มี 1 สีนะคะ 2 ความแข็งหรือว่าความนุ่มนะคะ 3 พื้นผิวสัมผัสนะคะ 4 ความใสหรือว่าความขุ่น 5 ความยืดหรือหดนะคะ แล้วก็ 6 ความบิดงอนั่นเองนะคะ บิดงอได้แล้วก็บิดงอไม่ได้นะคะ นี่ก็คือคุณสมบัติของวัสดุนะคะ ที่คุณแนทนำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันในวันนี้นะคะ ซึ่งก็คุณแนทคิดว่าเด็กๆอ่ะน่าจะเข้าใจในส่วนหนึ่งแหละนะคะ เพราะว่าคุณแนทสรุปเป็นรูปภาพมาให้เด็กๆแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้นะคะในหัวข้อเรื่องของเล่นแล้วก็ของใช้รอบตัวกันไปแล้วนะคะ เด็กๆสนุกกันไหมคะ คุณแนทหวังว่าเด็กๆนะคะจะได้รับความรู้เพิ่มเติมเนาะในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็นำไปต่อยอดนะคะ ในเนื้อเรื่องวัตถุแล้วก็วัสดุในชีวิตประจำวันในหนังสือเรียนของเราได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ คุณแนทก็ต้องขอลาเด็กๆกันไปก่อนนะคะ แล้วพบกับคุณแนทใหม่ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ